สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบมาเที่ยวนิลนีฟาร์มนะครับควายงามเขาใหญ่นะครับ พี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วก็ควายนะพี่น้องบางส่วนนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับไหนๆก็มาแล้วนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับไปเดี๋ยวมามอบภาพไปเบิ่งควายงามนะครับอยู่นี่เป็นแหล่งรวมควายงามนะครับ อีกหม่องหนึงนะครับที่ใหญ่นะครับ พี่น้องที่เป็นฟาร์มใหญ่อีกหม่องหนึงนะครับ มีแต่ควายงามๆนะครับไปครับ นี่นะครับ พี่น้องควายเผือกนะครับ พี่น้องใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เขาสวยตัวใหญ่นะครับ ลูกก็เป็นตัวแม่นะพี่น้องยังบ่ฮู้ผมบ่ค่อยฮู้ข้อมูลนะพี่น้องให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับนี่นะพี่น้อง
ตื่นจักหน่อย
โอ้เขางามนะครับโอ้ลูกงามคักนะตัวนี้มันตั้งเป็นจั่งซี้แหละนะครับเพราะว่าเห็นติดตามทางคลิปทางหยังก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวนี้อยากส่งให้หายจักหน่อยโอ้ลูกงามนะเผือกขาวงามดีนะครับลูกแม่นี่คันจำบ่ผิดน่าจะมาจากชัยภูมินะครับนี่สวยใหญ่ดีนะครับ
หมุนหมุนหมุนเออ
โอ้หลังบักใหญ่นะครับสะอ่อนลูกสาวเพิ่นนะครับพี่น้องสวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกนะครับ นี่นะพี่น้องตัวผู้นะครับตัวนี้ผมจำบ่ได้นะครับพี่น้องแต่ว่ามีแต่สุดยอดนะครับนี่ก็คือเกรดต้นๆของประเทศนะครับโอ้โหนะนะครับพี่น้องเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ อ้วนตึกเลยนะครับพี่น้อง พันธุกรรม เดี๋ยวเรื่องเล่าเรื่องสายนะพี่น้องมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวม็อบมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ โอ้นอนเป็นตาแซ่บแต่ว่า <laughs> นี่นะครับ ให้เบิ่งครับ นอนสำบายนะพี่น้อง เป็นดินทรายนะครับ ห้องนุ่มดีนะครับบ่เจ็บตีน ให้เบิ่งนี่นะครับ ข้างๆตัวนี้ก็อุ่นใหญ่คักนะครับเนี่ยน่าจะเป็นแม่พันธุ์นะครับคักนะครับเนี่ย ใส่ใหญ่ๆนะครับควายเผือกใส่ใหญ่ๆใส่นี่นี่ถือว่าหายากนะครับ
โอ้นมดีเลยเนาะแม่นี่
นมดีนมใหญ่บนลูกเพิ่นว่าตัวเนี้ย
ลูกตัวใด
ตัวเนี้ย
บักนั่นน่ะ
อ่า
โอเค
อันนี้เป็นบรรยากาศแล้วมีคอกปล่อยแปลงปล่อยนะครับพี่น้องสองแปลงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นๆนะครับเนี่ย
มีสาขามาดู
<laughs> รุ่นๆนี่ใหญ่ขึ้นมากกับว่าธรรมดาเลยนะครับ
โอ้โห
ล่ำปึกเลยนะครับ
นมนมดีนะแม่
เบิ่งเต่าใหญ่ๆนะครับนมดีบ่ดีหัวนมยาวๆจักหน่อยครับผมพามาเบิ่งแปลงปล่อยนะครับพี่น้องโอ้นี่นะครับขอกแปลงปล่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ กลางเขาเลยนะพี่น้อง หุ่นนะครับ มีบ่อน้ำส่วนตัวนะพี่น้อง คอกอ้อมเลยนะครับเนี่ย คอกอ้อมเลยนะครับ อ่า ทั้งทึ่งกับแมนนะครับพุ่นนะ แสงปล่อยนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศให้เบื้องอีกนะครับ